Lying leg curl ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารต้นขาด้านหลังนะคะ หรือ hamstring นะคะ วิธีการฝึกท่านี้นะคะ เราจะ ปรับองศาเครื่องให้เข้ากับสรีระร่างกายเราก่อนเลยนะคะ แล้วเครื่อง machine ตัวนี้นะคะ แต่ละจิมหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆว่าให้สังเกตแผ่นนะคะ ที่มันติดอยู่ตามเครื่องนะคะ ส่วนมากมันจะมีวิธีการใช้วิธีการปรับเครื่องบอกนะคะ วิธีการฝึกนะคะ เราจะนอนคว่ำนะคะ และเราก็ไอตัวเบาะนี้นะคะ จะอยู่ประมาณข้อเท้าหรือโคนน่องของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะยกนะคะ มาให้เบาะนะคะ เกือบแตะ ก้นหรือแตะเลยก็ได้นะคะ เราก็ หายใจออกตอนยกนะคะ ผ่อนแรงหายใจเข้า ถ้าผิดจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ ขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนะคะ ทำแบบอย่างนี้นะคะ ยึกยึกยือยือนะคะ หรือการแอนหลังนะคะ แบบนี้ก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บหลังล่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรเลยนะคะ การแอนหลังแอนก้นแบบนี้